ผัดให้ ไม่มีอะไรก็มีไข่ แล้วก็มีเครื่องปรุงแค่นั้นเองก็อร่อยได้แล้ว ผัดเสร็จแล้วก็โรยด้วยพริกไทย หม่ำด้วยกันค่ะทุกคน ใส่หอมใหญ่ใส่มะเขือเทศ ผัดให้ ไม่มีอะไรก็มีไข่ แล้วก็มีเครื่องปรุงแค่นั้นเองก็อร่อยได้แล้ว ค่ะทุกคน ข้าวผัดแหนมก็จะใส่มะเขือเทศใส่หอมใหญ่นะคะ ใส่ไข่ เวลาอยู่บ้านอะ ลูกหลานหลานสะใภ้อะไรเงี้ยไปซื้อข้าวผัดมาให้ลูกข้าวให้เสร็จก่อนนะคะขอบคุณที่มาชมคลิปจนจบพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ ผัดเสร็จแล้วก็โรยด้วยพริกไทย หม่ำด้วยกันค่ะทุกคน เวลาอยู่บ้านอะ ลูกหลานหลานสะใภ้อะไรเงี้ยไปซื้อข้าวผัดมาให้ลูก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาหม่ำ ข้าวผัดแหนมนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาหม่ำ ข้าวผัดแหนมนะ สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาหม่ำ ข้าวผัดแหนมนะผัดให้ ไม่มีอะไรก็มีไข่ แล้วก็มีเครื่องปรุงแค่นั้นเองก็อร่อยได้แล้ว เอาละค่ะทุกคนคลิปจะยาวป้าไก่ก็ขอมาทาน สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาหม่ำ ข้าวผัดแหนมนะ ค่ะทุกคน ข้าวผัดแหนมก็จะใส่มะเขือเทศใส่หอมใหญ่นะคะ ใส่ไข่ ป้าไก่ไม่กินน้ำปลาไม่กินพริกน้ำปลานะก็จะเอาพริกขี้หนูมาโรย ผัดให้ ไม่มีอะไรก็มีไข่ แล้วก็มีเครื่องปรุงแค่นั้นเองก็อร่อยได้แล้ว ป้าไก่ไม่กินน้ำปลาไม่กินพริกน้ำปลานะก็จะเอาพริกขี้หนูมาโรย ผัดเสร็จแล้วก็โรยด้วยพริกไทย หม่ำด้วยกันค่ะทุกคน ใส่หอมใหญ่ใส่มะเขือเทศ เอาละค่ะทุกคนคลิปจะยาวป้าไก่ก็ขอมาทาน เอาละค่ะทุกคนคลิปจะยาวป้าไก่ก็ขอมาทาน ลูกกินเลยป้าไก่ก็จะโกรธนะ แค่ก็ผัดหลับตาทำก็อร่อยก็ป้าไก่ก็จะไป สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมาหม่ำ ข้าวผัดแหนมนะ ผัดเสร็จแล้วก็โรยด้วยพริกไทย หม่ำด้วยกันค่ะทุกคน ผัดเสร็จแล้วก็โรยด้วยพริกไทย หม่ำด้วยกันค่ะทุกคน